การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง คนไกลตัวนะคะนะ อ่าถามว่าทำไมถึงเราต้องเอาเรื่องนี้มาพูดว่ามันเป็นแนวทางสู่สุขภาพดี เพราะว่าการที่เรามีสัมพันธ์กับคนอื่นดี ทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีอายุยืนนะคะ อันนี้จากการศึกษาวิจัยของ ฮาร์วาร์ดนะคะ เขาศึกษามา แปดสิบ ปี เขาสรุปได้ว่าสิ่งที่ทำนายว่า คนเราจะมีความสุขและอายุยืนนั้นคือ ปัจจัยเรื่อง สัมพันธ์ที่ดีนะคะนะอ่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ในส่วนของ สังคมและส่วนของครอบครัวนะคะนะใครสังคมก็ดีครอบครัวก็ดีเนี่ยถือว่ามีโอกาสที่จะสุขภาพดีและอายุยืนสูงกว่าคนอื่นนะคะทีนี้เรามาเล่ในส่วนของความสัมพันธ์ที่ดีต่อสังคมนะคะอ่าเราทำพื้นที่ให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับสังคมคะ รวมกิจกรรมนะคะทำกิจกรรมรวมกันนะคะอย่างอสมนะคะเป็นอาสาสมัครนะคะนะสามารถ มีความสัมพันธ์ทางสังคมอย่างน้อยก็คือคนที่ดูแลในหมู่บ้านนะครัวเรือนที่เราดูแลเราก็สามารถมีความสัมพันธ์ทางสังคมกับเขาได้นะคะ ทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้นะคะหรือคนอื่นที่ไม่ได้เป็นอสมทำผือไปวัดรวมกันถ้าคนไม่ชอบ ฟังธรรมนะเข้าวัดหรือบางคนชอบเล่นกีฬาก็ไปเล่นกีฬาด้วยกันก็ได้นะคะชอบอะไรก็ทำเหมือนกัน อ่า เล่นไพ่ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าต้องต้อง มองว่าต้องมีปฏิสัมพันธ์กันก่อนนะก่อนที่เล่นไพ่ <laughs> นะคะอ่าแล้วถ้าเล่นไพ่นี่ต้องบอกว่าจ่ายตังค์น้อยๆพอนะถ้าจ่ายตังค์มาเดี๋ยวอีกเครียดเดี๋ยวอีกโกรธกันนะเออค่ะ กีฬานะดนตรีก็ได้นะคะหรือว่า ร้องเพลงนะคะใครชอบอะไรก็ไปเข้ากลุ่มรวมกันนะคะแล้วก็พยายามไปมีสัมพันธ์กับคนที่เราชอบเหมือนๆกันนะคะนะหรือบางคนว่าชอบไปเที่ยวนะคะอ่ารวมกลุ่มกันไปเที่ยวก็ได้เที่ยวไกลเที่ยวไกลนะเที่ยวปากนั่งก็ได้ไม่ต้องไปเที่ยวไกลๆนะคะหรือบางคนชอบงานศิลปะวาดรูปนะคะหรือชอบธรรมชาติก็ทำด้วยกันที่เหมือนกัน ในสิ่งที่ชอบรวมๆกันนะคะอย่างเช่นถ้าคนทำงานนะในที่ทำงานเนี่ยถ้าเรามีปฏิปฏิสัมพันธ์รวมกันมีกิจกรรมอะไรทำรวมกันได้เนี่ยก็จะดีนะคะทำพลือให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มจากตัวเรานะคะเราเป็นมนุษย์นะคะเราอย่าเป็นคนคนละยุ่งนะคะนะแต่ถ้าเราเป็นมนุษย์ที่มีสัมพันธ์ดีเนี่ยเราก็จะ บายใจนะคะนะเราก็จะสามารถพูดคุยกับคนอื่นเนี่ยได้มีความสุขความสัมพันธ์เนี่ยเราอยากให้มีความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อให้มีความสุขพอมีความสุขเกิดอะไรขึ้น น้ำตาลก็คุมดีความดันก็คุมดีนะคะนอนก็หลับดีนะคะมันทำให้ส่งผลไปให้สุขภาพเราดีทางกายและใจแล้วก็อารมณ์ดีนะคะอันดับแรกของการมีสัมพันธ์ดีเนี่ย มาปุ๊บเนี่ยไม่รู้จักกันที่ทำพรือคะ อ่าทักทายสวัสดีนะคะยิ้มนะคนไทยเนี่ยต้องบอกว่าดีเลยนะเราเป็นสยามเมืองยิ้มใช่ไหมคะยิ้มก่อนนะนะไม่ทันทักทายอยู่ไกลๆยิ้มกันก่อนได้เลยนะคะนะทักทายแล้วก็ถ้าสามารถ เรียกชื่อเขาได้เนี่ยดีเลยนะคะนะอ่าคนชอบให้เรียกชื่อนะคะนะแสดงว่าเรานิดนะเรียกชื่อไม่ถูกนี่ขาดทุนเลยนะคะถ้าเรียกชื่อถูกเนี่ยเออนะเขาจะรู้สึกว่า โอ้คนนั้นเขาเห็นเราเป็นคนสำคัญนะคะทำให้เขารู้สึกว่าเราให้เกียรติเขานะรู้จักเขานะแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือ ภาพลักษณ์ของตัวเราเนี่ยต้องดีนะคะดูดีนะขบห้านะพูดคุยนะไม่ใช่มาหม้อซ้อมนะน้ำไม่อาบเลยพันนะไม่ทราบเผื่อนนี่นะคะนะต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็ต้องมีหน้าตาเป็นมิตรอย่าเอาหน้าตาเป็นอาวุธนะคะบางคนมาหน้าตาเป็นอาวุธไม่เอานะหน้าตาเป็นมิตรนะแล้วก็ต้องมีจิตใจดีนะคะนะถ้าเรามี มีความคิดภายในหรือจิตใจที่ดีเนี่ยค่ะมันจะส่งออกมาทางหน้าตา นะคะส่งออกมาทาง คำพูดถูกไหมฮะนะเราคิดดีก่อนคิดบวกก่อนเวลาอีไปหาใครเนี่ยไม่ใช่คิดเรากับเขาก่อนนะคะเราพยายามคิดในแง่บวกแล้วหน้าตาจิตใจมันก็ไปด้วยกันหมดนะคะคำพูดมันไปด้วยกันหมดนะคะแล้วไปเนี่ยก็ต้อง เอ่อ ให้ความสำคัญกับเขานะคะเวลาไปไปหาเขาเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับเขาไปพูดกับเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าพูดแต่เรื่องของตัวเองนะคะ คนที่น่าคบเนี่ยคือคนที่ฟังเป็นนะคะไม่ใช่พูดเป็นนะคะแต่วันนี้กลายเป็นหม้อพูดอันนี้อันนี้คนละงานกันนะ <laughs> หมอต้องพูดให้ฟังนะคะนะอ่าคนที่น่าคบที่สุดคือคนที่ฟังเป็นนะคะ ถ้าเราฟังเขาเป็นเนี่ยเขาจะชอบที่จะคบกับเราแต่ถ้าเราพูดมากบางคนนั้นเขาไม่ใช่ยาอีฟังคนพูดนี่ใช่ไหมฮะนะแต่ว่าตรงนี้ถือว่าความรู้นะต้องฟังนะคะนะอ่าค่ะอ่าเป็นคนฟังที่ดีแล้วก็ฟังเขาอย่างสนใจนะคะสนใจฟังตั้งใจฟังเก็บเนื้อหาที่เขาพูดนะคะไม่ใช่ว่าเพื่อนพูดและนางเล่โทรศัพท์นางอ่านนู่นนี่นั่นอันนั้นถือว่าไม่ตั้งใจฟังนะคะนะอ่าค่ะ แล้วก็เวลาเขาพูดอะไรเนี่ยอย่าด่วนสรุป ว่าเขาเป็นพันนันพันนีนะคะ ให้ เนี่ยเวลา <laughs> เวลาหมอพูดแล้วคนอื่นไม่ฟังคนอื่นคุยโทรศัพท์นี่หมอสติหลุด <laughs> นะอะไรจะบอกให้ฟังนี่ยกตัวอย่างนะบางทีพอเราพูดเนี่ยเราเราเห็นคนอื่นเขาคุยโทรศัพท์คนเนี้ยเราสติเราหลุดแล้วเรารู้สึกว่าเราหน่อยใจนายหน่อยใจฮิตๆนะว่าเขาไม่ฟังเรานะฮะนะ อันนี้ยกตัวอย่างยกตัวอย่างไม่ว่าอะไรโทรศัพท์มาพอดีนะฮะนะอ่าทีนี้เนี่ย สัมพันธ์ก็คืออย่าเพิ่งสรุปว่าเขาเป็นพันนูนพันนีพันนันนะคะพยายามคิดบวกเข้าไว้นะพยายามฟังเขาก่อนนะคะแล้วก็ ศึกษาเขาให้ดีนะคะให้รู้ว่าเขาชอบอะไร เขา คิดอะไรเขาทำอะไรแล้วก็พยายามมองหาจุดดีของเขานะคะเพื่อที่จะเอาไว้ชมเชยนะเวลาคุยเนี่ยคนเรารู้จักชมแต่เวลาชมเนี่ยต้องชมอย่างจริงใจนะคะไม่ใช่สตรอเบอรี่ไม่เอานะต้องชมกันเอ่อก็เรียกว่ามันเดี๋ยวมันอีกกลายเป็นว่า คนว่าปากหวานก้นเปรี้ยวไม่เอานะต้องมีความจริงใจนะคะแล้วก็ ที่สำคัญอีกอย่างก็คือว่าต้อง ถามถามเป็นถ้าเราตั้งใจฟังเรารู้ว่าเขาคิดอะไรเนี่ยเราก็ ถามเขาเป็นเพื่อให้ข้อมูลของเขาเนี่ย ชัดเจนขึ้นนะคะแล้วก็ พยายามอย่าไปตำหนินะคะอย่าไปบ่นเราฟังเป็นเนี่ยบางคนเนี่ย เขาต้องการให้เราฟังเฉยๆนะคะไม่ได้ต้องการให้เราตอบหรือว่า อธิบายอะไรเขาเลยนะคะแค่เรานั่งอยู่เฉยๆข้างๆเขาแล้วเขา เขาก็มีความสุขเขาไม่ได้ต้องการให้เราแนะนำเขาบางคนเนี่ย ก็อยากจะให้เราฟังแล้วก็ให้เราเข้าใจ เราก็ตอบรับเขานะรู้จักตอบรับเขาบอกว่าเขามีความสุขอ่าเราก็เออมีความสุขยินดีกับเขาด้วยนะคือพยายามรอตามความรู้สึกของเขาด้วยนะคะนะบางคนแค่ต้องการแค่นั้นนะหรือบางคนต้องการมากกว่านั้นเลย เขาเล่าเรื่องที่ดีๆมาอ่าฉันสอบได้ที่หนึ่งนะฉันถูกลอตเตอรี่นะเขาอยากให้เราชื่นชมยินดีนะเขาไปทำดีมากนะคะเขาอยากให้เราชื่นชมยินดีเราก็ไปชมเขาสักนิดนึงนะรู้จักชมคน นะรู้จักยินดีกับเขาด้วยนะคะนะหรือถ้าถึงเวลาที่เขาอยากให้เรา ให้คำแนะนำอันนั้นแหละเราถึงจะพูดคือคนเราวันฟังให้มาพูดเท่าที่จำเป็นเราจะเป็นบุคคลแบบไหน ว่าอันดับแรกเขาอยากให้เราอยู่กับเขาเฉยๆนี่แค่อยู่เฉยๆพอแล้วหันมาแลกสกิดสะคุยอันดับที่สองคือเขาอยากให้เราเข้าใจอ่าพอเขาพูดอะไรนะอ่าบอกให้เรายอมรับเข้าใจอันดับสามก็คือเขาอยากให้เราชมเราก็ชมเขามั่งอันดับสุดท้ายเขาอยากปรึกษา เราก็ให้คำปรึกษาเขานะคะเพราะงั้นเนี่ยเราต้องมองว่าว่าตรงนั้นเนี่ยเราจะอยู่ในสถานะในหนึ่งในสี่อย่างนี้นะคะแล้วถ้าอีสรุปอย่างที่บอกว่าอย่าสรุปในสิ่งที่เขาเป็นถ้าเราคิดว่าเขามีส่วนที่ไม่ดีเนี่ย เราเก็บไว้ก่อนนะคะแต่เราสรุปในสิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำว่าเป็นพันนันพันนีนะคะถ้าเขามีส่วนดีเรายกย่องเขา แต่ถ้าเขามีส่วนไม่ดีเราเฉยๆไว้ก่อนนะคะหาโอกาสที่เหมาะสมแล้วค่อยค่อยบอกเขาเมื่อเวลาที่เราสนิทกับเขามากขึ้นเขาไว้วางใจเรามากขึ้นนะคะถึงจะพูดได้ถ้าเราไม่ใช่คนสนิทกับเขาบางทีเนี่ยเราไปต่อว่าไปนินทาไปแนะเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะคะนะหนิงว่าดีว่า หรือว่าบางที่เนี่ย ถ้าเขาพูดอะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องปฏิเสธนะคะนะ อ่าเราก็ต้องปฏิเสธให้เป็นปฏิเสธอย่างนิ่มนวลอย่า พอเขาข้อถึงตอบทันทีนะคะเราอาจจะต้องเหมือนเขาว่าฉักแม่น้ำทั้งห้านะอ่าอะไรที่เราทำไม่ได้เราคิดว่าเราไม่สามารถเห็นด้วยกับเขาได้เนี่ยเราต้องยอม ปฏิเสธแล้วก็ปฏิเสธให้เป็นอย่างนิ่มนวลนะคะนะอ้างเหตุผลนะคะแค่นี้การที่อยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่สามารถแบ่งปันสิ่งดีๆให้เขาได้เนี่ยเราจะเป็นคนน่าคบเลยนะคะมีเรื่องอะไรเนี่ย ที่เราสามารถ ให้ความรู้ให้ความคิดให้คำแนะนำหรือแบ่งปันเป็นสิ่งของให้เขาได้นั่นคือสิ่งที่ เราจะได้รับความพึงพอใจจากอีกฝ่ายนะคะนะบางทีเราไม่ใช่ต้องให้เป็นเงินนะคะอย่างที่โมบอกให้ความรู้ให้ความคิดให้แรงบันดาลใจ ร่วมมือกับเขาเชียร์ให้เขาทำ สิ่งที่เขาอยากทำให้สำเร็จนะคะอ่าอันนั้นก็คือการให้ผลประโยชน์ซึ่งกันและกันแล้วก็เวลาให้เนี่ยต้องมีความยุติธรรมนะไม่ใช่อ่า เอ่อให้แล้วมันกลายเป็นว่าเราเนี่ย เสียไปหมดเลยนะคะต้องให้อีกฝ่ายเนี่ยให้กับเรากันนะคะนะแบบ ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราให้อย่างเดียวเนี่ยเพื่อเพื่อพอเรากลับไปบ้านเราเครียดนะเออเราทำแต่ให้เขาไม่ให้อะไรเราเลยน้อยใจกลายเป็นเราเครียดตามผลนะฮะนะแล้วก็คนเราจะฝึกจำในสิ่งที่เขาชอบนะคะเพื่อที่จะมาชมเชยอะไรคนเราทุกคนต้องได้รับต้องการความ ความยอมรับต้องการคำชมเชย เพราะงั้นคำชมเชยเนี่ยเป็นสิ่งดี เป็นสิ่งที่ทำให้ มีความสุขต่อทางคนพูดและก็คน ฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝึกที่จะชมเชยนะ ฝึกที่จะหาข้อดีของเขามาชมเขานะคะนะ หรือว่าเอ่อถ้าสมมติว่าเขาให้ได้เรา เราก็รู้จักขอบคุณนะคะ ขอบคุณให้เป็นนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราทำผิดอะไรนะคะ ขอโทษให้เป็นนะคะนะอ่าพูดขอโทษพูดขอบคุณบ่อยๆเนี่ยหมอว่าดีนะคะ แต่พยายามที่จะ ไม่ทำผิดจะดีว่านะคะ แต่ถ้าคิดว่าไม่รู้ใครผิดเละแต่เกิดปัญหาขึ้นมาเราขอโทษไว้ก่อนก็ได้นะคะนะเป็นการทำให้เอ่อพอถึงเวลาสมมติเนี่ย เราอาจจะไม่ใช่คนผิดแต่ว่าขอโทษที่มันเกิดเหตุการณ์นั้นเราพูดไปก่อนพอสักพักอีกฝ่ายนึงก็คิดได้เองแล้วว่า เขาก็มีส่วนผิดเขาก็อาจจะขอโทษกับเรานะคะถ้าเขาเป็นคนที่ดีนะคะอย่าคาดหวังว่าเขาจะต้อง ทำในสิ่งที่เราต้องการเราคิดว่าเราควรจะทำในสิ่งที่ดีกับเขาแล้วก็ไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนจากเขามากมายนะคะนะอันนี้คือเทคนิคการมีสัมพันธ์ที่ดีแล้วความสัมพันธ์เนี่ย จริงๆไม่ใช่เฉพาะกับคนนะคะนะการมีความสัมพันธ์กับคนที่ดีเนี่ยก็คือว่ามันดีกับสังคมดีกับครอบครัวแต่จริงๆนอกจากสังคมแล้วเนี่ยมันมีสิ่งของ นะคะนะหรือว่าสัตว์ พืชนะคะพวกนี้เนี่ยมันทำให้ความ ความเป็นอยู่ของเราเนี่ย ดีขึ้นได้กันอย่างเช่นยกตัวอย่างนะบางคนอยู่บ้านคนเดียวไม่สุขนะ ต้องเลี้ยงม้าเลี้ยงแมวมาเป็นเพื่อนถูกไหมฮะนะเพราะงั้นเนี่ยการมีสัตว์ หรือว่าบางคนปลูกต้นไม้นะคะอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาตินะคะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับสิ่งรอบข้างเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขมีสุขภาพดีขึ้นนะคะหรือว่าการจัดของ ข้างๆตัวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นนะความสัมพันธ์เราเนี่ยสามารถทำในรูปของห้าซ้อไม่ทราบใครรู้จักไหมห้าซ้อ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยถ้าเราจัดห้าซ้อให้ได้ เรื่องของความสะอาดรอบตัวเราเป็นสิ่งที่ดีกับสุขภาพนะคะเริ่มตั้งแต่ไกลตัวยกตัวอย่างเราตื่นขึ้นมาเราล้างหน้าแปรงฟันเราทำความสะอาดตัวเรานะคะเราทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานั่นทำให้เราสุขภาพกายและสุขภาพจิตดีขึ้นนะคะเรื่องซ้อที่สองก็คือพอเราทำแล้วเนี่ยไม่ใช่สะอาดอย่างเดียวพอเราจัดแล้วเราก็คงต้องจัดให้มัน ใช้สะดวกรู้ไหมคะนะมันก็ได้ความสะดวกมากขึ้นพอเราทำได้สะดวกเราก็บายตัวบายใจนะคะพอเรา จัดสะดวกแล้วอ๋อหมอลืมอย่างหนึ่ง อันดับแรกเราต้องสะสางก่อนยกตัวอย่างตรงนี้นะพี่ปูวางไว้พันนี้ อ่าแล่แล้วมันไม่สวยงามอ่าไปอันไหนที่มันเป็นของที่เราไม่ใช้เราทิ้งนะคะสะสางเราอย่าสะสมนะซ้อซ้อสะสมไม่เอาเราสะสางสะสางเอาของที่ไม่มีประโยชน์เอาของที่เราไม่ได้ใช้เอาออกนะคะแล้วก็ ทำให้สะอาดทำให้สะดวกนะทำให้มันถูกสุขลักษณะนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันควรจะ ใช้ได้อย่างถูกสุขลักษณะนะคะนะจัดของเป็นระเบียบก็ดีกับสุขภาพจิตนะใช้งานสะดวกแล้วพอเราทำบ่อยๆเนี่ยสิ่งที่ดีคือมันเปลี่ยนนิสัยเรานะเปลี่ยนนิสัยสร้างนิสัยที่ดีให้เราสร้างนิสัยเป็นคนรักสะอาดสร้างนิสัยให้เราเป็นคนเรียบร้อยนะแล้วก็ทำได้สะดวก รวดเร็วว่องไวโดยไม่มีความผิดพลาดนะคะหรือทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยสะดวกเรียบร้อยดีขึ้นเพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองเนี่ยในส่วนของทำหาซ้อสิ่งแวดล้อมหรือการเอาพืชเอาต้นไม้มาเป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวเอาสัตว์เลี้ยงหรือธรรมชาติมาเป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวนั่นคือการมีปฏิสัมพันธ์กับรอบข้างที่ดีทำให้เรามีนิสัยที่ดีขึ้นหมอจะยกตัวอย่างสมมติว่าฝาแฝดนะคะ เกิดมาสองคนแต่เอาไปเลี้ยงกันคนละทีคิดว่านิสัยเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนนะคะนะเขาเขาเคยศึกษาแล้วนะ เอาเด็กสองคนมาเลี้ยงกันคนละทีคนนึงเลี้ยงในที่ที่ดีกลายเป็นคนดีคนนึงในไปเลี้ยงในที่ที่ อ่าไม่ดีนะอ่าที่อ่ากลายเป็นคนละนิสัยกันได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของมันมีส่วนต่อตัวเรามากเลยนะคะนะถ้าภาษาของ การแพทย์เนี่ยเขาเรียก epigenetic นะคะคนเราเนี่ยคือ พันธุ์อะไรเนี่ย แต่ถ้าเกิดไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีๆเนี่ยเราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะแต่ว่าพันธุ์เดียวกันไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีชีวิตก็จะแย่ลงนะคะเปรียบเหมือนการอยู่สมมติว่าตัวเราเนี่ยเกิดมาเหมือนกันนะสองคนพี่น้องกินอาหารไม่เหมือนกันนะฮะนะออกกำลังกายไม่เหมือนกันนะคะ อารมณ์ก็ ไม่เหมือนกันนะการนอนก็ไม่เหมือนกันเพราะว่า อ่า กลายเป็นว่าสี่อย่างที่หมอพูดก่อนหน้านี้นะอาหารออกกำลังอารมณ์การนอนมีส่วนส่งเสริมต่อ สุขภาพทางกายและใจเพราะฉะนั้นเนี่ย โยงไปที่ข้อที่หนึ่งถึงสี่แล้วนะคะว่าการที่เราจะมี โรคคุมได้ดีนะคะมันต้องมีอาหารดีมีออกกำลังกายดีมีอารมณ์ดีแล้วก็มีการนอนที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยร่วมกันไปร่วมกันมาเนี่ยกลายเป็นในที่สุดเนี่ยทุกข้อทั้งสี่ข้อและวันนี้อีกข้อนึงก็คือการมีปฏิสัมพันธ์เนี่ยมีส่วนต่อการดูแล สุขภาพมีส่วนต่อการรักษาโรคทั้งนั้นนะคะนะเพราะฉะนั้นหมอก็อยากให้ว่า แต่ละคนเนี่ยมีการดูแลตัวเองที่ดีนะคะ อ่าอันนี้นะคะเพิ่มเติมนิดนึงว่าสิ่งที่จะบอกว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีหรือเปล่านะคะนะอ่าค่ะก็คือว่า สามารถพูด ตรงๆกันได้ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันจนถึงขั้นสนิทสนมเนี่ยเราจะพูดกันตรงๆได้นะคะยอมรับกันได้เหมือนบางคนทำไม่นิดเนี่ยพูดเรื่องนี้ไม่ได้นะแต่ถ้าให้นิดเนี่ยถ้านิดแล้วเนี่ยสามารถพูดเรื่องที่ไม่ดีของเขาเหมือนที่หมอบอกเล็กเดียวอะค่ะเรื่องที่ไม่ดีของเขาอย่าเพิ่งพูดแต่ถ้าเรานิดกันแล้วนะเราพูดด้วยความจริงใจเนี่ยสามารถยอมรับการพูด ในสิ่งที่ไม่ดีของเขาได้เหมือนกับเขาเรียกว่า เขาซ้อนอะนะเหมือนกับว่าเผื่อนติเผื่อก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะจะยอมรับกันได้เมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันมากๆในในส่วนของครอบครัวนะคะนะจริงๆเราก็คือว่าคนในครอบครัวมันต้องเป็นแบบนี้มีสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะสามารถพูด ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกันได้อะคนในครอบครัวถ้าเป็นแบบนี้ก็จะดีนะคะนะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องพูด ทุกสิ่งทุกอย่างคือคือคือเหมือนกับว่ามันต้องมีขีดจำกัดนะอ่าอย่างอย่างคนที่เป็นสามีภรรยากันในบ้านเนี่ย มันต้องมีว่า ขอบเขตนะคะนะบางสิ่งบางอย่างนั้นเราอย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวของเขานะเขาชอบที่จะอ่าเล่นพลาอ่าเราก็เราไม่ได้ชอบแต่ว่าเราต้องรู้ว่าอันนี้เรื่องของเขาเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาเป็นแล้วไม่มามีปัญหากับครอบครัวของเราแล้วก็ คนที่เป็น สามีภรรยากันเนี่ยต้องมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะอย่าไป คิดว่าเออเขาอีทำพันนูนพันนี้พันนั้นที่ไม่ดีลับหลังเรานะคะต้องมีความเชื่อใจกันนะคะในส่วนของครอบครัวนะต้องเชื่อใจกันและกันแล้วก็ ต้องเคารพซึ่งกันและกันนะคะถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันแล้วเนี่ยแฟนเราต้องเคารพเราเราต้องเคารพเขาเราถึงจะอยู่กันได้อย่างมีความสุขนะคะไม่ใช่ว่าเออเราไปดูถูกเขาเออเธอนี่ จนนี่นะ โลนี่นะอ่าเราพูดในสิ่งที่ไม่ดีอ่าในในการเหยียดย่ำกันเนี่ยมันก็คงอยู่กันไม่ได้ แล้วก็ต้องรู้จักเห็นอกเห็นใจกันนะ คนที่อยู่ในครอบครัวเนี่ย อย่าไม่เอาใจเขามาใส่ใจเรา รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราถึงจะอยู่เป็นคู่สามีภรรยากันได้ ถ้าคนไหนสามารถมีความสัมพันธ์ในครอบครัว ก็ดี สัมพันธ์ในสังคมก็ดี อันนั้นแหละ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีสุขภาพดี แก่ชราแล้วก็อายุยืน หวังว่าจะพยายามทำความสัมพันธ์ในครอบครัวและสังคมให้ดีขึ้นได้จากคำแนะนำของหมอส่วนหนึ่งนะคะ